3 เทคนิคเริ่มต้นชีวิตแบบง่ายๆด้วยออนไลน์ 3 เทคนิคนะคะ มีอะไรบ้างในการเริ่มต้นบนโลกออนไลน์ ข้อที่ 1 ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นต่อการลงมือทำในวันที่เริ่มต้นจากคนลาออกจากงานประจำแม่บ้านโกโก้แต่งหน้าไม่เป็น แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีกิมมิคของดีนั่นก็คือประสบการณ์ในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์มงคล และเอาความรู้สิ่งเหล่านี้มาส่งต่อ และเราเอาประสบการณ์ระหว่างที่เราลงมือทำในการอัดคลิปไลฟ์สดจากเด็กบ้านๆแต่งตัวไม่เป็นทำคลิปดูดีขึ้น มันมาจากการที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นต่อการลงมือทำข้อที่2นั่นก็คือการเรียนรู้การทำคอนเทนต์ครูยุ้ยนะตอนนั้นเราไปเจาะลึกกับโค้ชครูโดยตรงเลยไหมนะคะ เอาง่ายๆครูยุ้ยเริ่มเรียนรู้ว่าสิ่งหนึ่งคอนเทนต์คนมักอยากจะรู้ว่าเธอเปลี่ยนเบอร์ไปทำไม แล้วเอาอะไรมาเป็นที่ตั้ง ข้อที่2เธอผลลัพธ์เธอชีวิตเธอดีไหม แล้วเธอเปลี่ยนไปเพื่ออะไร นี่คือ2อย่างที่เป็นแบบง่ายๆ มนุษย์ชอบผลลัพธ์ในเรื่องของความสำเร็จ มนุษย์ชอบหนีปัญหา เพราะฉะนั้น2อย่างนี้ที่ครูยุ้ยเอาประสบการณ์เรื่องราวว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะทำไมฉันจะต้องมาเปลี่ยนเบอร์ แล้วหลังจากเปลี่ยนเบอร์ เธอทำยังไงละลายพฤติกรรมยังไง แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนำมาส่งต่อเป็นจุดเริ่มต้น นี่คือการทำคอนเทนต์ในการเริ่มต้นบนโลกออนไลน์ ข้อที่3คือคุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้ทักษะในการทำคลิปวิดีโอ ทักษะในการเล่าเรื่อง ทักษะในการออกหน้ากล้อง 3 อย่างเนี้ยมันจำเป็นมากๆ เพราะอะไรครูยุ้ยก้าวกระโดดไปข้อที่3คือข้อที่1เราไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ3เทคนิคที่ครูยุ้ยจะมาแชร์ ข้อที่2เรารู้แล้วเราเอาประสบการณ์ก่อน เรายังไม่ไปฟังใคร เพราะต่อให้คนอื่นมาบอกว่าเธอไปขายของอันนี้สิ เธอไปพูดอันนั้นสิ เราจะไม่เข้าใจ เราจะไม่เก็ต แล้วเรามันจะออกมาไม่เป็นบุคลิก มันไม่เป็นไลฟ์สไตล์ มันไม่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นครูยุ้ยกระโดดจ่ายเงินก็คือในเรื่องของการว่าเนี่ยเธอจะพูดยังไงให้มันดูดีขึ้นนิดนึงนะไม่ใช่ว่าบางคนนะรู้เก่งมากประสบการณ์แบบ10ปี20ปีแต่สื่อสารไม่เป็น เพราะฉะนั้นครูยุ้ยก็ไปเรียนรู้ทักษะในเรื่องของการสื่อสารออกหน้ากล้องนิดนึงหน้ากล้องของเธอลักษณะเป็นยังไงกับการตัดต่อคลิปเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้ครูยุ้ยไปเรียนรู้ไปจ่ายเงินตรงนั้นค่ะทุกคนแล้วพอเราจ่ายเงินจากตรงนั้นบางคนจำนวนงบอ่ะมันน้อยใช่ไหมทุกคน เราอาจจะไม่ได้มีเงินอยู่เสมอไป สิ่งนี้มันทำให้ครูยุ้ยพลิกชีวิตแล้วเกิดรายได้เรื่องของการเงิน เพราะมาจากการที่ครูยุ้ยไปแชร์ ไปเอาคอนเทนต์ในการแก้ปัญหา หรือบางคนวิ่งหนีปัญหา รู้และเราไม่ได้รู้จักกันเลย เราวิเคราะห์จากศาสตร์ตัวเลขนะ ว่าเธอเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ย แล้วถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองจะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้มันทำให้ครูยุ้ยเกิดรายได้นะคะ หลักหมื่นต่อเดือนนะคะพูดง่ายๆว่า ไม่ได้มาว่า ทุกๆวันนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยในบางเดือนของเราเนี่ยมันก็ทะลุเป้าไปหมื่น 20,000 30,000แล้วแต่ในจังหวะบางเดือน เพราะฉะนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้ และนอกจากประสบการณ์ตรงนี้อีกนะคะ ก็ช่องความรู้ในช่องครูยุ้ย digital marketing ก็เอาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองผ่านขบวนการมานี่แหละค่ะ บางคนเขาไปดูโค้ชครูดังๆ คนนั้นคนนี้แต่มาเจอคนธรรมดาที่เราแชร์โดยเขาเรียกว่าความจริงใจอะค่ะ เราก็มีลูกค้าการตลาดได้เช่นเดียวกัน บอกได้เลยว่าผู้ติดตามเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ก็มีคนที่ยอมจ่ายเงินเพราะเห็นที่คุณค่านะคะ เพราะเห็นที่คุณค่าโดยการที่เราแสดงผ่านรอยยิ้มเอกลักษณ์อัตลักษณ์ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ใครได้ 3 เทคนิคนี้แล้วนะคะ ลองนำไปใช้แล้วคุณจะได้เข้าใจของตัวเองมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากจะให้ครูยุ้ยไปสอนจับมือทำบอกได้เลยว่าแอดไปใต้จิ้มลิงก์นี้ได้เลยนะคะ